คุณหมอบอกว่าเขายังไม่พ้นขีดอันตราย ใส่น้ำปูนด้วยนะคะ น้ำปูนใส
นี่คือน้ำปูนเหรอคะแม่
จ้ะ น้ำปูนใส
มันเหมือนกับน้ำเปล่านะคะเนี่ย
เหมือนกล้องแม่สั่นเลยหนูอย่าโดนโต๊ะนะลูก
ค่ะไม่ได้กด แม่ทำน่ากินมากเลยค่ะ หนูช่วยไหมคะแม่
ไม่ค่ะไม่ต้องเล่นนะลูก
ไม่ได้เล่นค่ะอยากช่วยค่ะ
เพิ่งแม่ตีก่อน
โอเคค่ะ
แม่ตีแป้งให้เข้ากันก่อน
อันนี้คือแป้งเหรอคะ
ค่ะ
แป้งอะไรอะคะแม่
แป้งกรอบ
แป้งเกลือ แม่ทำกล้วยกรอบใช่ไหมคะ
กล้วยแขก
กล้วยแขกอร่อยไหมคะ
ยังไม่รู้เลยค่ะ <laughs> กล้วยแขกแต่เราทำนะคะ
ตอนนี้เราแค่เพิ่งทำ
น้องเปิดเอางามาให้แม่หน่อย
อะไรคะ
งาค่ะ
งาคือ
งาเม็ดเล็กๆที่อยู่ชั้นอยู่ในลิ้นชักนะเปิดดูดิลิ้นชักข้างบนไม่ใช่อีกช่องนึงค่ะขวามือ ขวามือจ้านั่นแหละ
เป็นสีอะไรคะ
ถุงเล็กๆสีขาว ใช่ค่ะโอเคกู๊ด เก่งมาก หนูว่าแม่จะทำได้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
มันจะเป็นให้เราไหมหนูว่า
หนูว่าอาจจะทำได้อาจจะไม่อร่อยนะคะไม่รู้ค่ะ
อาจจะทำได้อาจจะไม่อร่อย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าแม่จะทำ อร่อยหรือทำได้ไหม แม่ก็ดูจาก YouTube นะลูก
นี่ค่ะ แล้วหนูช่วยไหมคะ
น้องปิดคลิปให้แม่
โอเคค่ะไปทางไหนนะ
ใส่น้ำตาลนะคะพอกันลูกพอกัน
มันจะเป็นเบาหวานเลยค่ะน้ำตาลเยอะขนาดนี้ค่ะ
ไม่เป็น โอ้ทำไมหนูใส่หมดเลยลูก
หนูอยากใส่หมดเลยค่ะ
มันก็จะหวานมากเลยเนี่ย
เหรอคะ ก็กินนิดเดียวก็ได้นี่ค่ะแม่
ไม่มันต้องค่อยๆใส่ไงลูก
ถ้า
ใน YouTube เขาบอกค่อยๆใส่ น้องใส่ทีเดียวหมดเลยอะ
ถ้าใส่ทีเดียวหมดเลยมันก็จะหวานใช่ไหมคะ
แม่ลืมน้ำตาลไอ้นี่ดิเนี่ย
เติมน้ำตาลอะไรคะ
น้ำตาลทรายแดงไอ้น้ำตาลอะไรนะน้ำตาลแดง แม่มีแต่น้องใส่น้ำตาลไอ้นี่ให้แม่เยอะมากเลยอะมันจะไม่หวานมากเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ดูก่อน
น่าจะนิดนึงนะคะขอชิมได้ไหม
ได้แต่มันแป้งยัง
โอเคค่ะธรรมดาหวานธรรมดาค่ะ
ไม่เป็นไรสูตรตามใจเรา
มันออกหวานมากนิดนึงแต่ก็ธรรมดานะคะ
ใส่ให้หอม
เหรอคะ หอมมากเลยค่ะ
ๆแม่ใส่เกลือด้วยนะ
โอเคค่ะหนูคนช่วยแม่นะคะ
ไม่ต้องค่ะ น้องใส่ง่ายไหมค่ะ
ค่ะ
ค่อยๆเทใส่เลย เทลงหมดเลย โอเคค่ะ
ยังตกเลย
ช่วยกัน
โอเคค่ะ
ไปอีกค่ะ
ใส่หมดเลยเหรอคะ
ค่ะใส่หมดเลยค่ะ
แค่นี้ก่อนเพราะว่าเอาหมดเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ โอ้น่ากินมากเลยค่ะแม่แม่จ๋าแม่ทำอะไรคะ
ขอบคุณค่ะ
ทำอะไรนะคะ
ทำไมมัน ไม่หนึบเลยอ่ะ
แม่ทำผิดสูตรหรือเปล่าคะ
ไม่รู้ค่ะมันไม่เหนียวเลยพี่
มันเหมือนกับแม่ทำข้าวต้มมัดเลยอะค่ะแต่ถั่ว
เดี๋ยวใหม่
โอเคค่ะ
ครั้งแรกนะคะที่ทำ เรามาดูกันว่ามันจะออกมายังไง
เดี๋ยวหนู
จะกินได้ไหม
ขอช่วยคนนิดนึงได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
เดี๋ยวหนูค่อยเอากล้วยใส่ให้แม่นะลูกนะ
โอเคค่ะกล้วยของหนูเหรอคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ น่ากินมากเลยค่ะถ้าใส่แป้งเข้าไปอีกมันก็จะไม่หวานมากนะคะหนูว่า <laughs> อาจจะเป็นแบบเบาหวานไปเลยมันไม่หวานมากแต่มันจะเป็นเบาหวาน
ครั้งแรกเลยแต่จะเฮ็ดกล้วยแขกไม่รู้มันได้กว่านะ ลองไป มีมะพร้าวนะคะ
ว่าเดี๋ยวหนูช่วยใส่นะคะ
ค่ะ
ร้อนมากเลยค่ะ ใส่เลยนะคะ
ค่ะ ใส่ให้หมดเลย
เอาหมดเลยเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ my god ร้อนมือ ร้อนมือ คนกันเลย ไม่ช่วยกันคนนะคะเนี่ยแม่มาอยู่ตรงมือหนูเจ็บมือไปหมดแล้ว มันเลอะขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย นุ่มดี นี่หนูอยากเล่นหรือช่วยแม่คนเนี่ย สนุกดีนะคะแม่
มันจะกินได้ไหมล่ะ
ไม่รู้ค่ะเพราะมือหนูไม่ได้ล้างมือค่ะ กลิ่นมันน่าจะออกมาข้างนอกถุงมือแล้วมั้งเนี่ย โอ้ my god แม่ว่าตอนหน้าตาออกมามันจะดูอร่อยไหมคะ
ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะได้ดู เดี๋ยวเราจะเห็น
เราจะเห็นรูปภาพของมันเอง ดูสิคะทุกคน ดูสิน่ากินมาก แต่ไม่รู้ว่าตอนออกมามันจะอร่อยไหมดูสิคะทุกคน
นี่กล้วยนะคะ
ใช่ค่ะเพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลยสดๆเลยนะคะ
กล้วยค่ะ
ไม่ได้ไปขโมยคนอื่นมานะคะนี่ไปซื้อนะคะ สบายเหมือนได้ออกกำลังกายตรงมือเลยค่ะ ว้าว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  น่ากินมากเลยค่ะทุกคนมีถั่วด้วยค่ะ ดูสิ งกล้วยน่ากินมากเลยค่ะ ว้าวเอาทับเลยเอาทับเลยเอาเลยทุกคน ว้าวน่ากินมากน่ากินมากเลยนะคะทุกคน หน้าตาออกมาไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันนะคะว่ามันจะเป็นไง วันนี้นะคะ
เป็นไงคะ
อร่อยค่ะไม่หวานมากค่ะ ไม่หวานมากธรรมดาค่ะ หนูต้องเอากล้วยถล่มลงไปเลยค่ะ แซ่บปะคะ
เนี่ยมันมีเม็ดด้วยอะค่ะ
ใช่ค่ะหนูไม่รู้เหมือนกันว่ามันถึงมีเม็ดอะค่ะแม่ซื้อมาผิดไซส์เปล่าคะ
แม่ก็ ไม่รู้เหมือนกัน
ว้าวทุกคนดูดิดูดิกล้วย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 
ถ้าหนูกินแล้วเจอเม็ดมันหนูคายทิ้งนะลูก
ค่ะ หนูว่าหนูน่าจะกินไม่ได้มันแข็งไหมคะแม่ กล้วยแตกออกก็ไม่เป็นไรนะคะให้มันเป็นชิ้นเล็กๆหนูจะได้กินได้นะคะ น่ากินมากเลยค่ะทุกคนดูดิดูดิค่ะดูดิดูดิ น่ากินมากเลยค่ะ
ลูกนึงได้3ชิ้นนะคะ แต่มันเหมือนมันชิ้นบางมากเลยเนาะ
มันชิ้นแบบเล็กมากแล้วก็บางมากเลยค่ะ แต่ชิ้นใดมันจะแบบอ้วนๆบางๆนิดนึงนะคะ
กล้วยหวีนี้อยู่ที่160โครนนะคะ แพงมากกล้วยที่นี่
ใช่ค่ะแพงมากเลยค่ะ ขนาดขนมที่หนูจะซื้อยังถูกกว่าเลยนะคะ ยังถูกกว่าเลยค่ะ ถูกมากเลยนะคะเนี่ย ขอทุกคนดูสิคะ น่ากิน
หนูอย่าทำให้กล้วยแม่หักนะคะ
ค่ะแต่บางอันก็หักหน่อยนะคะเพราะแม่ปาดมันไม่ดีค่ะ เดี๋ยวก็ต้องหันกลับไปกลับมาเพราะว่า ต้องหันกลับไปกลับมาเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าใช้กล้วยมันถูกน้ำไม่นี่ด้วย นะคะแล้วก็ถูกถั่วด้วย แล้วก็มะพร้าวด้วยนะคะโอ้น่ากินมากเลยค่ะทุกคน เหมือนกับเขาทำที่ตลาดเลยค่ะ ที่เมืองไทย แม่จ๋าก่อนจะปาดกล้วยแม่จะปาดมือหนูแทนนะคะ เพราะว่าหนูยังไม่คนกล้วยเข้ากันเลย แม่จ๋าแม่จะทำเยอะขนาดนั้นเลยค่ะ แม่จะทำเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะแม่
ค่ะ
โอ้
ทำหมดหวีนี้เลย
ใจ เหรอ โอ้แม่จ๋าหนูว่า
จะกินหมดไหมเนี่ย
เดี๋ยวเอาให้
มันจะกินเหลือไหม
เจน เดี๋ยวจะให้เจนกับพี่จ๋าด้วยค่ะ เขาชิมจะอร่อยไหมเนี่ยเราชิมอาจจะอร่อยแต่ว่า ไม่รู้ว่าเขาชิมจะเป็นไงนะคะ ว้าวแม่จ๋ามันเริ่มเต็มแล้วอ่ะ ทำหวีนี้เสร็จ หนูว่าน่าจะพอแล้วค่ะเพราะว่าเยอะมากเลยค่ะ เยอะมากนะคะแม่
เอ้ากล้วยอย่างบูเนี่ยจ้ะกล้วยน้ำว้าบ่เนี่ยจ้ะมันคือมีไนจ้ะ มีเม็ดข้างในไหมจ้ะ
แม่นจ้ะ ทำไมแม่ถึงพูดภาษาอีสาน
อ้าวก็ภาษาบ้านเกิดแม่
เอาหนูเกิดบ้านไหนเนี่ยทำไมหนูถึงพูดภาษานี้
ไม่รู้ หนูก็เกิดอีสานนั่นแหละจ้ะหนูก็เว้าลาวเหมือนแม่นั่นแหละ
เอาแต่ทำไมหนูพูดแบบนี้มันไม่เหมือนกับลาวไม่ใช่แล้ว
มันจริงกว่าลาว หนูอ่ะลาวตัวแท้เลย
เหรอตอนหนู3 ขวบหนูก็พูดลาว
คุณน้องเห็นเขาใช้มือนะคะ
โอ้น่ากินมากเลยค่ะ
โอ้มาใกล้ลูก
บอกไปจากแม่นิดนึงนะคะ เป็นตาแซ่บเนาะ อร่อยมากเลยนะคะหนูว่า น่าจะอร่อยอ่ะ ถ้าสุกแล้วอันนึงเอามาใส่จานได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูเป็นคนชิมโอเคไหมคะ น่าจะอร่อยนะคะ เป็นแต่แซ่บเนอะ
แม่ทำผิดสูตรอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะ เราจะดูนะคะว่าออกมามันจะเป็นยังไง แม่จ๋าหนูขอไปดูทีวีได้ไหมคะ
ไปดูในห้องป๊าป๊านะ
ดูตรงนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูเบาเสียงให้นะคะ
โอเคค่ะ ครั้งแรกกับการเฮ็ดกล้วยแขกเลยค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันเย็นกินได้บ่นะจ๊ะ ร้อนมันเย็นนะคะลูกร้อนมาก
ค่ะ ทำไมไม่เอาไปใส่ในตู้เย็นนะคะแม่
ใส่ในตู้เย็นได้ไงล่ะ อันนี้ต้องรอให้มันเย็นเองค่ะ เป็นน้องมา
เข้าในตู้เย็นไม่ได้
ใช่